ตัวเลขในภาษาเกาหลีนะคะ จะมีทั้งค่าที่เป็นภาษาเกาหลีเอง และยืมคำมาจากภาษาจีนค่ะ ตัวเลขแบบจีนเนี่ยจะใช้ในการพูดถึงวันเดือนปีเกิด และก็การนับหน่วยเงินค่ะ ส่วนตัวเลขแบบเกาหลีแท้นะคะ จะใช้กับการนับค่าลักษณะนาม แล้วก็การนับจำนวนค่ะ ระบบการนับเลขของเกาหลีนะคะ จะแบ่งเป็น 2 แบบค่ะ ก็คือแบบจีนเกาหลี แล้วก็แบบเกาหลีแท้นะคะ แบบจีนเกาหลีเนี่ยจะใช้เมื่อเวลาเรานับเป็นวันเดือนปี นาที แล้วก็นับหน่วยเงินค่ะ ส่วนแบบเกาหลีแท้เนี่ยจะใช้นับจำนวนนะคะ สำหรับจำนวนตั้งแต่ 100 ขึ้นไปเนี่ยเราจะใช้ระบบการนับเดียวกันนะคะ ก็คือแบบจีนเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฝึกนับกันเลยค่ะ นับตัวเลขแบบเกาหลีแท้นะคะ 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 아홉, 열, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. ส่วนตัวเลขจำนวนตั้งแต่ 100 เป็นขึ้นไปนะคะ จะใช้วิธีนับแบบเดียวกันค่ะ 백, 천, 만, 10만, 100만, 1000만, 억.